ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่องจรนินคนบ้านๆนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสพิเศษมาเจอกันอีกแล้วครับ มาเจอกับพี่หนูอีกแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ก็ ครับ
พี่น้องหลายคนอาจจะจำได้นะครับ ชื่อ First Melon Farm นะครับ
First Melon Farm
ใช่ใช่ก็วันนี้ผมจะไม่ลงลึกมาก เพราะว่ามีคลิปอยู่สองสามคลิปของผมไปดูได้เลย รายละเอียดไปดูได้ แต่วันนี้ผมจะมาถามพี่หนูว่าในสถานการณ์ที่แบบโหหลายคนหลายคนย่ำแย่เนาะต้องบอกว่าย่ำแย่ แต่พี่หนูอยู่ได้
ครับอยู่ได้
หนึ่งปีกว่าแล้วนะพี่นะพี่
อันนี้เริ่มเริ่มสองปีกว่าแล้วครับตั้งแต่เริ่มแล้วก็ผ่านสถานการณ์โควิดมาครับ
ยอด อ๋อ
ก็อยู่ประคองตัวจนอยู่ได้
มันมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะบอกว่าพี่หนูไปไหนพี่หนูไปไหน ผมก็เลยสอบสอบถามมาแล้วโทรถามพี่หนูว่าเอ๊ะพี่หนูสงสัยไม่อยู่แล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่อยู่ตลอด
โทรมาเออเซอร์ไพรส์มากเลย
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า ว่าพี่หนูอยู่อยู่ได้ยังไง แล้วก็แรงบันดาลใจที่จะให้เกษตรมือใหม่เนาะ
ครับ
ว่าจะอยู่ยังไง เดี๋ยวเรามารับชมพี่เขาว่าเขาอยู่ยังไง แล้วก็มีแนวคิดบริหารจัดการยังไงเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่น้องไปดูเลยครับ ตามผมไปดูครับ ครับ เดี๋ยวมาชมอัปเดตเมลอนตัวใหม่ของพี่หนูเนาะอันนี้สายพันธุ์อะไรพี่
อันนี้เป็นฮามิกัวนะครับตัวนี้
ฮามิกัวนี่ฮามิ
ที่อื่นเขาปลูกนานแล้วแต่ผมเพิ่งเอามาเอาเข้ามา เพราะว่าจะกรอบสาลี่เนื้อส้มนะครับ ตัวนี้
เมื่อปีที่แล้วผมไม่เจอเลย
ปีที่แล้วยังไม่ได้เอาเข้ามาครับ
อ่า
ตามหาสายพันธุ์อยู่
ครับนี่พี่น้องดู
อันนี้
อันนี้ประมาณกี่โลพี่
อันนี้อยู่ประมาณโลเจ็ดครับตอนนี้
โลเจ็ด ในฟาร์มพี่นี่พันธุ์ไหนขายดีสุดพี่น่าจะ
ถ้าก็จะเป็นกรีนโอชิครับ
อ่าใช่ใช่ยอดยอดนิยมเลยเนาะช่วงนี้นะครับ
ยอดนิยมเป็นเนื้อเขียวญี่ปุ่น
อ๋อนี่นี่คือกิโลชิ
ต้นต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าผมใช้กึ่งอินทรีย์ กึ่งอินทรีย์
ตั้งแต่เริ่มจนจนเก็บผลผลิตนี่กี่วันนะพี่
ก็สามเดือนนะครับ
สามเดือนนะ
สามเดือนเพราะว่าพันหนักที่ว่าราคาแรงๆก็ไม่กล้าปลูก
นี่กี่โลพี่เนี่ย
ตัวนี้สองโลสองโลสี่แล้ว
ประมาณ พันพันอะไรนะพี่ย้ำ
หามิกลัวครับตัวนี้
ฮามิกัวนะครับนี่คือพันธุ์ฮามิกัว
กรอบสาลี่ตัวนี้ลูกค้าชอบมากตามหาสายพันธุ์มานาน
อืม
ครบ ไปเลย อันนี้เป็น Orange Sweet เนื้อส้มเนเธอร์แลนด์
Orange Sweet
ครับ
Orange Sweet อันนี้ยังยังยังไม่เก็บผลผลิต
ยังยังครับต้องวันที่ยี่สิบมีนาเลยครับ
อ๋อ
ยี่สิบมีนาหกสี่
ไอตอนปีที่แล้วมีอะไรนะพี่บัตเตอร์สกอตอะไร
butternut squash
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำที่โรงเรือนสองเดี๋ยวเก็บผลผลิตหมดตัวนี้ก็จะเป็นพริกหวาน
พริกหวานพริกหวานก็มีนะ
คือต้นต้นเมลอนที่เราเสียหายไปนะครับ เราก็จะ เอาพริกพวกพริกพวกผักตัวเนี้ย มาอันนี้กำลังติดลูก
อืม
รอบที่แล้วลูกลูกก็ตามตามท้องได้ขนาดตามท้องตลาดที่ขายเลยอันนี้ พอเวลาเราเคลียร์โรงเรือนเราก็จะขายต้นละห้าสิบบาทซึ่งคนที่ว่าเขาปลูกเขาก็จะชอบเขาจะยกทั้งทุ่งไปเลยไปปลูกต่อไปดูแลต่อก็จะต้นละห้าสิบบาท
ครับ
ก็จะมีพวกเคลที่ว่ามาปลูกเสริมนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้เพื่อจะเพื่อที่จะเป็นการ เสริมขึ้นมาที่ว่าต้นที่เสียหายเป็นรายได้เสริมถึงจะได้ราคาไม่เท่ากับเมลอนแต่ผมก็ยังยังได้ต้นทุนคืน
ไอ้อย่างนี้อย่างนี้สมมติว่า จะจะซื้อไปตำได้ไหมพี่
ไม่คนปลูกไม่คุ้มครับซื้อไปทำ
อ๋อ
รอเวลาคัดลูกดีกว่าเพราะว่าเวลาเวลาคัด
อ๋อ ไม่เมื่อปีที่แล้วผมเอาไปตำนะ
ครับ
อันนี้พี่เอาให้เป็นเออ
ถ้าถ้าถ้าคัดลูกคือสี่ห้าลูกเราคัดเลยลูกเดียวช่วงนั้นแหละได้เลย
อืม
แต่แบบนี้เลือกเลยลูกเดียวแล้ว ก็ขายก็จะได้เป็นเป็นลูกสองร้อยกว่าถึงสามร้อยกว่า
อ๋อแต่บอกได้เลยตำอร่อยอร่อยมากๆเลย
สามร้อยกว่าบาท ครับ ตัวนี้จะเป็น พันธุ์ที่ว่าไม่ขมแต่ถ้าจะเป็นผิวเหลืองไอ้ผิวเหลืองแบบพวกกาเหลียจะเนื้อจะขมลูกอ่อนจะขม
ครับ
ครับแต่ตัวเนี้ยจะจะไม่ขม
เออพี่ผมเห็นอยู่ข้างร้านพี่พี่ มันมีบอนไซด้วยพี่เอามาเสริมหรือเปล่า
ครับตัวนั้นเป็นเหมือนงานอดิเรกแต่เป็น
อ๋อเหรอ
เป็นรายได้ถามว่าเป็นรายได้เหมือนรายได้หลักด้วย
อื
ควบคู่กันไปคือเอาความชอบของตัวเอง
ม
เอามาเอามาทำแล้วก็ลูกค้าที่ว่ามาเจอเขาก็ชอบเขาก็จะซื้อ
เอาแล้วแล้วแล้วพี่พี่ใช้เวลาช่วงไหนที่ไปทำอยู่
ก็ ก็กลางคืนกลางคืน
อ๋อ
กลางคืนบ้างอะไรบ้างเวลาที่ว่าเรากลางวันแดดมันร้อนเราเหนื่อยจากงานเราก็ไปนั่ง
อ๋อ
เราชอบอยู่แล้วถ้าเราทำงานที่เราชอบเนี่ยมันก็จะรีแลกซ์ความเหนื่อยถ้าความเหนื่อยมันจะหายลงมันจะน้อยลง
ทำไมตอนตอนแรกพี่เอามากะเอามาเสริมเฉยๆหรือว่า
ทำด้วยความชอบทำด้วยความชอบหนึ่ง
อ๋อ แล้วทีนี้พอ
พอลูกค้ามา
คน อ๋อ
<laughs> ก็ไม่พอขายผมก็ไม่พอขายเหมือนกัน
อ๋อ โอ้เอาไปมาขายได้
ขายได้ควบคู่กับเมลอนไป
โอ้
ก็
ถ้าอย่างนั้นราคาต่ำสุดประมาณเท่าไหร่
ก็หลักร้อยครับสามร้อยห้าสิบเป็นไม้จิ๋วเกาะหินครับก็สามร้อยห้าสิบสามร้อยแล้วแต่ขนาดแล้วแต่เวลาที่สร้าง
อืม
แต่คนซื้อก็สามารถเอาไปทำต่อยอดได้ซื้อถ้าซื้อผมประมาณสามร้อยก็อาจจะขายห้าร้อยประมาณนี้
อ๋อ
แต่ถ้าสั่งทางเน็ตก็ มีค่าจัดส่งรวมไปด้วยแปดสิบบาทบวกบวกไปด้วย ตัวนี้เป็นพริกหวานครับพริกหวานก็มาลง
ก็คือใน ในในเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับ
สี่สายพันธุ์นะ
ครับ ไม่ไม่รวมกับพืชพวกนี้ตัวนี้เป็นเคล
อ๋อ
เคล
จะได้อะไรอีก
เดี๋ยว ต้นคะน้าเคลครับเคลผักเคล
อ๋อคณะเคล โหนี่ ใหญ่มากเลย
ครับ อันอันนี้คือ อันนี้คือเป็นโรค ใบใบครับเป็นโรค ต้องสู้กับแมลงบำรุง ถ้ากึ่งถ้ากึ่งยินสีจะเจอเจออย่างนี้ทั้งหมด แต่ส่วนมากขายดีขายดีก็คือจะเป็นปีโรชิเนี่ย เรียก อันนี้จะปลูกปีโรชิ อย่าไอไอตัวนั้นตัวนั้นไม่ไม่น่าโชว์ตัวนี้คือเป็นที่เป็นโรคนะครับตัวนี้ ก็จะลองบำรุงดูว่าเราจะต้านยังไง
ให้ท่านผู้ชม
ครับตัวนี้คือปัญหา
ดูว่า เกษตรทุกอย่างมันไม่ได้
มันไม่ได้ง่ายไม่ได้สวยลูกเลยครับ
มัน
<laughs> ผมจะบอกไว้ให้
ใช่ใช่จริงจริงจริงๆพี่ให้ที่ให้ท่านผู้ชมดูนี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ
เห็น
เรา
เห็นผมขายโลละร้อยห้าสิบบางบางคนฟันว่านได้โลละร้อยห้าสิบสามร้อยกว่าต้นต้องได้เท่านู้นเท่านี้จริงๆโอ้ยขายได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้ยังสมบูรณ์หน่อย
เออ ใช่ใช่ใช่
ครับตัวนี้ ใบใบเล็กเราใช้กระแหนงเพิ่ม
อืม
ใช้กระแหนงเพิ่มเพิ่มใบฮะมันจะได้หวานเราไม่ต้องไปบำรุงปุ๋ยสูงมาก
ไม่ใช่ว่าเห็นพี่หนูทำแล้วไม่ใช่ว่า
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ว่าจะไปทำตามได้ทุกต้นไม่ใช่นะ
ครับมันไม่ได้ทุกต้นเลยครับ
เออเกษตรมันต้องมีแบบห้าสิบห้าสิบนะพี่เนาะ
ครับครับ
อืม
มันมีได้มีเสีย อันนี้ก็จะเป็นเสริมที่ว่าต้นที่เสียหายผมก็จะใช้พวกปูเล่มาเนี่ย
อืม อ๋อ
แล้วพอจบพอจบ ลงเรือนผมก็จะขายต้นละห้าสิบลูกค้ามาขอซื้อผมก็ขายขายขาย
อันนี้อันนี้อันนี้กี่วันแล้วพี่
อันนี้ยี่ยี่สิบวันและหลังผสมเกสร
กี่อาทิตย์แล้ว ยี่สิบ
ครับ
เก็บเก็บผลผลิตนี่ใช้เวลา
อันนี้น่าจะเป็นสามสิบแปดถึงสี่สิบวันครับ ตัวนี้
อันนี้อันนี้สายพันธุ์เดียวกัน
อันนู้นเป็นไข่มังกรนะครับ เป็นทิเบตเหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์ อันตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของไทยนะครับตัวนี้ จะเป็น ทาง ทางมหาสารคาม
อันนี้อันนี้ผมเคยเห็นอยู่ ปีที่แล้วเห็นอยู่แต่สองสายพันธุ์นี้
ตัวนี้ออเรนจ์สวีท ตัวนี้ของไทยของเทพมงคล ตัวนี้ ของเทพมงคลฟาร์มเขาจะผสมเกสรเอง คนนี้คนนี้เก่งมากครับ <laughs> คนนี้ทำเม็ดพันธุ์ขายเองแล้ว เป็นรายใหญ่เลย เทพมงคลฟาร์ม ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้เพราะเจอปัญหาแมลงด้วยแล้วอากาศแปรปรวน
คือ เอาจริงๆกับพี่หนูพี่หนู บริมีบริหารจัดการยังไงเกี่ยวกับไอ้ ช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผมไม่ได้เจอเนี่ยคือ คือบริหารจัดการยังไงให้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 มันอยู่รอดในในช่วงสถานการณ์แบบนี้
หลักๆคือ ลงมือทำเองเป็นการ save ต้นทุนไปในตัวอะไรที่ประหยัดได้คือประหยัด ถ้า มีการเสียหายเราก็หาตัวอื่นมาทดแทนเหมือนเหมือนอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเมลอนเสียหายเมลอนติดโรคติดอะไรผมก็จะหาผักเขียวมีพริกมีอะไรมาใส่ เพื่อที่ว่าถ้าหายไปถ้าเราไม่มาปลูกเพิ่มเติมมันก็จะกลายเป็นศูนย์
อืม
มันทุก ทุกตารางทุกพื้นที่ที่เราทำเนี่ยมันมีคอสมีต้นทุนอยู่แล้ว
ก็คือในในฟาร์มพี่นี่ไม่มีลูกน้องอยู่แล้ว
ครับ ไม่มีครับ
โอ้
การลงมือทำเองเนี่ยหนึ่ง save ตัดราย รายจ่ายเรื่องค่าลูกน้องออกไป
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเราเสมอตัวเราก็ยังไม่เจ็บตัวแต่ถ้าเราเสมอตัวในกรณีที่ว่าเราขายแล้วเราเสมอตัว แต่เรายังต้องควักกระเป๋าไปจ่ายลูกน้อง แต่การที่เราลงมือทำเนี่ยมันเพิ่มความชำนาญ ชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆเรายิ่งลงมือทำเยอะเรายิ่งรู้เพราะว่า แต่ละช่วงเวลาของแต่ละปีเนี่ย มัน มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆอย่างปีเนี้ยผมเจอวันเดียวอ่ะผมเจอกลางคืนกลางวันร้อนบางทีฝนตกกลางวันแล้วกลางคืนมาหนาว
อ่าฮะ
มันก็จะมีการเสียหาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจ้างลูกน้องเราจะไม่เราจะไม่ได้เข้ามาใกล้ชิดกับเมลอนขนาดนี้
หลักๆก็คือ ประหยัดต้นทุนก่อน
ครับประหยัดต้นทุน
อ๋อ
อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้
อ๋อเพียงแต่ว่าเราเราขยันขึ้นหน่อยใช่ไหม
ครับ ครับต้องขยันขึ้นสู้คือ ถ้าทำถ้าทำแล้วถ้าทำการเกษตรเนี่ยบางคนก็คิดว่าง่ายผมว่ามันมันไม่ง่ายมันต้องอยู่กับความเข้าใจแต่ละอย่าง แต่ละอย่างพืชแต่ละอย่างมันมีลักษณะเฉพาะของเขา
อ๋อ บางทีบางทีพืชเรา สมมติว่าเรามาปลูกเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะได้ผลเต็มร้อยใช่ไหม
ครับไม่ไม่ได้ผลเต็มร้อยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ถ้าถ้านั่นก็เจอลูกแมลงอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราอยู่เราจะเข้าใจว่าเราควรจะ save ตรงไหน แต่การ save อะช่วงที่ว่าเราเราที่ว่ามันเสียหายเราก็ยังเสียหายก็เสียหายน้อย แต่ถ้าเราไม่
อ๋อ
save ต้นทุนเรื่องค่าแรงค่าอะไรเงี้ย มันก็ยังไงก็ต้องควักจ่าย
ก็
เดือนเราเป็นหมื่นนะ
ก็คือถ้าถ้าจะให้ดีที่สุดนี่คือ เราลงมือทำเอง
ครับ และความมัน
ทุกอย่าง
ถามว่าถ้าทุกอย่างดีไหมผมว่ามันดีนะ แต่ถ้าอันไหนที่ว่ามันต้องใช้ฝีมือเฉพาะเราก็จ้างเขาก็ได้ที่เราไม่ชำนาญเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยเพื่อความชัวร์ในการที่ว่ามันไม่ต้องเกิดความผิดพลาด
อ๋อก็คือพูดง่ายๆพี่ช่วงช่วงช่วงในสถานการณ์อย่างเงี้ย ที่เอา แบบ พอพอแบบกำลังกำลังของตัวเองก่อนนะ
ครับกำลังของตัวเองดีกว่า
อ๋อไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนก่อนปีแรกๆอะเนาะ
ปีแรกๆมีความฮึกเหิมคืออยากอยากได้เห็นอะไร
<laughs> ใช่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 
อยากอยากได้ไปหมดแต่เนี่ย
อ่า
ถ้าเรา ถ้าเรายื้อที่จะทำไปมันก็ยิ่งเสียหายนัก เพราะว่าถ้าถ้าเพิ่มผลผลิตไปเราต้องหนึ่งเราต้องเราก็ต้องดูแล กำลังกำลังการผลิตของเราถ้าเรา save ค่าถ้าเรา save เรื่องแรงงานเรื่องอะไรเงี้ยกำลังการผลิตของเราเราทำได้มาปุ๊บ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะขายใครบ้าง ก็ต้องดูเรื่องการตลาดดูอะไรทุกๆอย่าง
ก็สมมติว่าสมมติว่าผมเนี่ยผมจะไปทำเกษตรปลูกผักพืชผักสวนครัวเนี่ย เราต้องเริ่มเริ่มเริ่มจากกำลังเราก่อนใช่ไหมเริ่ม
ครับ
เริ่มจาก
ศึกศึกษาก่อนเลยครับคือจะปลูกจะ
อ๋อ
หนึ่งศึกษาว่าเราชอบอะไรเราชอบอะไรแล้วถ้าเราทำได้สมมุติว่าเราทำได้เราจะขายใคร
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เราจะขายใคร
ไม่ใช่ว่าเราพอเรามีเงินทุนแล้วเราเราไปตุ้มเดียวไม่ได้
ตู้ตูมเดียวน็อกผมผมเห็นมาหลายคนแล้ว
<laughs> เออ
ใครที่เข้ามาหลายๆคนนะผมผมบอกให้ซ้อมมือก่อนลงเรือนเล็กๆก็ได้หรือไม่ปลูกข้างกำแพงถ้าชอบจริงค่อยค่อยลงทุนมีความชำนาญแล้วค่อยลงทุน
เออเออ อ๋อครับ ครับ
หลายๆคนบางคนผมก็เห็นยังไม่ทันมุงหลังคาก็เลิก
อืม
สร้างแค่โรงเรือนยังไม่ทันปลูกอย่างอะไรคือมันถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยมาก ถ้าไม่สู้จริงก็คือจบ
ก็คือแรกๆนี่ก็คือ ทำด้วยตัวเองก่อนนะ
ครับ
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันมันไม่เหมือนแผนที่เราวางไว้ครับมันมันไม่ใช่ว่าเดือนนี้เราจะได้แค่นี้เดือนเดือนนี้เดือนต่อไปเราจะได้แบบเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นมันมันไม่เสมอไปปัญหาทุกอย่างทีมันไม่ได้เกิดที่ตัวเรา
ไป <laughs>
ครับ
ครับผมยังไงก็วันนี้ก็คือได้แรงบันบันดาลใจจากพี่หนูแล้วว่า เราจะบริหารจัดการยังไงว่าในช่วงสถานการณ์นี้เนาะ
ครับ
เกษตรเราปลูกเกษตรไม่ใช่ว่าเรามีทุนแล้วเราจะไปลงตู้มทีเดียวนะ
ครับ ค่อยๆครับชอบ
เราต้องศึกษาเนาะ
ชอบ ครับชอบแล้วการตลาดนี่
อืม
สำคัญมาก
ใช่ใช่ใช่
การตลาด
อย่างนี้บางทีเราจะมารอให้ ไม่มาให้คนซื้อไม่ได้นะเรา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 ต้องทันทันสมัยเนาะ
ครับ สร้างคุณภาพแล้วเดี๋ยวการตลาดต้องใช้เวลานิดนึงแล้วเขาจะวิ่งเข้ามาหาเข้ามาหาเราแล้วทีนี้เราจะได้เขาเป็นลูกค้าประจำแล้ว
เออ อ๋อครับ โอ้ได้แล้ว
ผมเองผมก็ได้ลูกค้าประจำหลายเจ้าที่ว่าเขาเมตตาผมเอ้ยปีใหม่ยังคิดถึงน้องเดี๋ยวพี่เอาของน้องไปฝาก
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้
โหถือว่าพี่หนูนี่เป็นถือว่าเป็นเกษตรกรที่ว่าถือว่าสู้ชีวิตนะ
ครับต้องสู้
ใช่มีมีท้อไหมพี่ช่วงระยะปีหนึ่ง
ท้อท้อยางเสียหายเนี่ยบางทีก็บางทีก็พยายามคิดแก้ปัญหาถามว่าท้อไหมท้อประจำแต่นี้ถ้าเราถ้าท้อแล้วเราต้องสู้ถ้าไม่สู้ก็คือจบ
เออใช่ครับ
เพราะว่า ยางหนึ่งโรงเรือนเนี่ยเราลงทุนไม่ใช่น้อยๆถ้าสู้ก็คือต้อง
อ่าใช่ใช่
มันก็จะยิ่งแย่ไปกว่าเก่าเราจะกลายเป็นคนขาดรายได้
อืมเอาโอเคเดี๋ยวเรา มันอากาศร้อนเดี๋ยวเราไปชิมไอ้นี่นะพี่น้ำ
ครับผม
น้ำเมลอนนะเดี๋ยวไปทำ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่พี่เก๋ใช่ไหม
ครับ
พี่เก๋ทำน้ำเมลอนให้ให้กินนะครับวันนี้
ครับ
พอดีน้องมัทธิวเขาไม่เคยกินนะอ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลยครับ ครับผม ไม่ไม่เฉพาะไอ้มีมีฟาร์มเมลอนนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านขายทั่วไปนะกาแฟกาแฟ
กาแฟสด ค่ะ
พี่น้องสนใจก็เนี่ยครับตามป้ายเลย
มีกาแฟสดนะคะ
เมลอนปั่นทุกอย่างเลย แต่จริงๆคนปั่นนะไม่อยู่เนี่ย
เสาร์อาทิตย์
เออเสาร์อาทิตย์
เปิดเสาร์อาทิตย์
บางบางท่านอาจจะรู้จักนะครับน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สนะครับ
ค่ะแล้ว
เดี๋ยววันนี้มาดูพี่เก๋เขาทำ เอ่อ
อันนี้แม่น้องเฟิร์สค่ะ
แม่น้องเฟิร์สนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเมลอนปั่นจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอันนี้เอาพันธุ์อะไรครับปั่น
เอ่อพันธุ์กาเลียพันธุ์เมลอนของเนเธอร์แลน้ด์ค่ะ
กาเลียโอ ของเนเธอร์แลนด์
อันนี้กลิ่นจะหอมหอมหอมเมลอนมากเลยอะค่ะ
เดี๋ยวมาดูสีสันว่าจะเป็นยังไงแต่ผมชิมบ่อยแล้วโอ้โหติดใจมาก เอาหัวโบราณแล้ว
ต้องใช้ใช้จนชำนาญ
ก็จะใช้เมลอนที่ร้านเลยอะค่ะ เป็นเมลอนที่เราของเราปลูกไว้เองอะค่ะแล้วก็ลูกค้าต้องการอยากเป็นน้ำเมลอนเราก็จะใช้ เมลอนสดสด เมลอนสดสดจากในร้านเลยอะค่ะ
สีสันไม่ต้องพูดถึง
หนึ่งหนึ่งแก้วนี้เราก็จะใช้เนื้อหนึ่งแก้วเลยอะค่ะปั่นลูกนะคะ
อันนี้ปกติแก้วแก้วเท่าไหร่
แก้วละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ถือว่า
ขายไม่แพงค่ะ
ถือว่าถูกถือว่าถูกถือว่าถูกมากๆเลย
ลูกค้า ลูกค้า
ถูก
ลูกค้าทานคุ้มมากเลยค่ะ
ก็จะมีลูกค้าน้ำปั่นเมลอนประจำอะ
เนี่ยค่ะถ้ามาทานที่ที่เฟิร์สเมลอนแล้วรับประกันได้เลยว่าลูกค้าคุ้ม คุ้มแน่นอนเพราะว่า เราจะใช้เมลอนเยอะ
ดึงแจกับต้นเลยเกินอายุตัดมาสิบกว่าวันแล้ว
ต้องทานได้เลยค่ะ
ว้าวพี่น้องดูดูดู สุดยอดเลยครับ
อันนี้ปั่นเมลอนเพียวๆนะคะสดๆค่ะ
อ่าซูมใกล้ๆเลย สดสด
สดๆค่ะ ความหวานก็คือจากน้ำจากจากเมลอนค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แก้วละร้อยนะครับห้าสิบบาท
ค่ะแก้วห้าสิบบาทเนื้อเมลอน
แค่แค่โลโก้ของแก้วนี่ก็โห
แก้วเลยค่ะ
ไปกินขาดแล้ว
คืออันนี้ลูกค้าทานตรงนี้รับประกันได้เลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ เพราะว่าคือเมลอนก็เยอะอะค่ะเนื้อเนื้อเนื้อเลย
ล้นเลย <laughs> คุ้มค่าเลย
ลองชิมดูค่ะลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องมาทิวชิมอ่าน้องมาทิวไปชิมดู
อันนี้จะเป็น
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลย
จะเป็นรสชาติของธรรมชาติของเขานะเพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมลงไป
เป็นไงบ้างรสชาติ
จะออกหวานของเมลอน หวานแค่ปลายเนื้อเมลอนเนี่ยความหวานก็จะ
มันหอมกลิ่นกลิ่นเมลอนอ่ะ
อ่า
กลิ่นเมลอนทั่วไปมันจะแบบ อันนี้มันมันจะหอมเป็น
คือเมลอน
เป็นกินกิน
เป็นธรรมชาติอ่ะ
กลิ่น
กินของสาย
เอ
ธรรมชาติ
พันธุ์เขาเลย
อ
เราไม่ได้แต่งกลิ่นนะคะคือเมลอนก็คือเนื้อเมลอนที่ปั่นเลยที่ปั่นให้เห็นเห็น
ครับ ครับ ไม่ได้ใส่อะไรแต่งกินเลย แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีกินเฉพาะของเขา
มัน มันเหมือนกับ feel คนละ feel นะเวลาเราไปสั่ง
ครับ
อันนี้มามากินที่ฟาร์มเลย
ค่ะถ้ากินจะเป็นผลตะลุ
อ่ะ ไอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ยก็คือเมลอนสดพาออกจาก
<laughs> อ่าใช่ใช่
ออกจากลูกแล้วก็ปั่นเลยอันเนี้ยปั่นสดๆเลย ไม่
ทุกพันธุ์ป่ะพี่ทำปั่นได้ทุกพันธุ์ป่ะทุกสายพันธุ์ป่ะ
ปั่นได้ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์ค่ะ
เออ
ครับ
แต่ว่ารสชาติ
แต่ความรสชาติความหอมกลิ่นกลิ่นของมันแล้วก็
อ๋อ เออ
ความหวาน
รสชาติความหวานของมันจะจะคนละระดับกันแล้วแต่สายพันธุ์
อืม อันนี้ลูกค้าต้องต้องเน้นไหมว่าจะเอาสายพันธุ์ไหน
คือ
ก็บางบางคนก็จะชอบหวานก็จะเป็นสายพันธุ์ที่หวานไปเลยก็มี
ไม่ไม่ต้อง อ๋อ
ครับ
ค่ะบางคนก็คือรสชาติของธรรมชาติบางคนไม่ชอบหวานก็จะหวานของธรรมชาติของเมลอนก็จะได้แค่รสของเมลอน
อ๋อ เออ
แต่ถ้ามาที่ร้านเนี้ย
เออ
ค่ะ
กำลังตัดสายพันธุ์ไหนก็คือได้ได้สายพันธุ์นั้นปั่นคือจะเลือกไม่ได้
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
ก็คือ
อยู่
บางบางคนเขาชอบหวานนะบางคนเขาก็ชอบ
ครับ
ใช่ค่ะ
หวาน แต่
ก็ส่วนมากลูกค้าจะบอกว่าขอแค่เมลอนไม่ใส่อะไรเลย
เอ
ปั่นเมลอน
ปั่นเมลอน
อ
เพียว
เพียวๆเลยค่ะก็ก็จะได้
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่หนูกับพี่เก๋มากๆเลยนะครับ ก็ได้โอ้โหแรงบันดาลใจแบบ ที่จะไปทำเกษตรนะเนาะ
ครับ
เอาสำหรับก่อนที่จะ ไปวันนี้เดี๋ยวให้พี่หนูฝากเกี่ยวกับ ให้เป็นแรงบันดาลใจในการทำเกษตรยุคใหม่นะ
ครับผม
ว่าทำยังไงบริหารจัดการยังไงถึงจะให้มันให้อยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้ครับ
ครับก็ ก็ save ต้นทุนนะครับแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเองศึกษาให้เกิดความชำนาญให้เกิดคุณภาพครับ
ครับ ครับ
แล้วลูกค้าเขาก็จะ ติดตามเรา สนับสนุนเรา
ครับ
แล้วก็ผลิตออกมาแล้วก็เน้นเรื่องการตลาดศึกษาเองให้หมด
ครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็โอ้โหพลาดเลย <laughs> จริงๆจะมาถ่ายน้องเฟิร์สด้วยนะ
ค่ะแต่น้องเฟิร์สติดเรียนค่ะ
วันนี้ น้อง อ๋อ เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่หนูกับพี่เก๋มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง <laughs> มาทีไรพี่หนูก็โอ้ย <laughs> อุตส่าห์บอกไม่เอาพี่หนูก็จัดให้แล้วสองสองลูกเลย
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ มาทีไรก็ จัดให้ทุกทีเลย อันนี้พันธุ์อะไรนะพี่หนู
อันนี้กาเลียของเนเธอร์แลนด์ครับกาเลียสองสี่แปดอเมริกันโก
ก็ท่านใดสนใจก็แวะผ่านมาทางนี้ก็ ทางเข้าก็อยู่ตรงใกล้ๆกับวัดยานพัทยานะครับ ก็ไม่ไกลจากพัทยา
ซอยวัดยางนะครับ
ครับยังไงผมก็จะทิ้งเบอร์โทรกับสถานที่ location ไว้ให้นะครับท่านใดสนใจก็ เข้ามาแวะเวียน แล้วก็อุดหนุนพี่หนูได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าเจ้าของฟาร์มนี้ สุดสปอร์ตใจดีมาก <laughs> โอเคครับขอบคุณครับพี่หนูขอบคุณครับ
ครับผม